โอเคก็ขอกราบสวัสดีนะครับผม
快一点吧，
วันนี้มาพบกับช่องสล็อต
我的花都谢了。
เว็บตรงเช่นเคยนะขออนุญาตลั่งกันที่ bet 10เลยนะสัก50หมุนแล้วกันนะพี่จานะเอ้ยหมุนแรกมาแล้วเปล่า หมุนแรกมันไม่ลงว่ะ ถ้าลงนะบอกเลยว่าบ้านแตกแน่นอน แล้ววายแถว2ดอกนี้มาต่อไหม2แถวจ่ายมายังไง12บาท แล้ว2แถวจ่ายมาอีกรอบนึงยังไงขอ5แถวแถวแรกมาจริงวาย2ตัวชัวจริงหงจุงมาแบบจุกจุก 1,211พี่โอ้โห หวานเจี๊ยบ ดอกแรกก็ได้อยู่ 1,211 อันที่สำคัญนะผมนะ น้องๆหนูอยู่ที่อายุต่ำกว่า18ปีรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ วายมีวายแถว2มาไหม แล้วต่อมาดอกนี้135บาทยังไงวายแถว4 120ยังไง5แถวแถวแรกมาแล้วมีวาย2ตัวอีกจ่ายอีกรอบหนึ่งแล้วคูณ5ไปแล้ว สุดทางก่อนว่ะนะ สุดทางก่อน คิดดูถ้าเข้าในฟรีเกมนี่คูณ10ไปแล้วนะ นี่ขนาดข้างนอกกันเนี่ย เวลานี้มาดีจริงว่ะ แล้วดอกนี้มา 1,002 บาท อีก2บาทเอามาทำไมนี่ เอามาทำไมวะ ขออนุญาตแช่ที่เบ็ด10ก่อนนะคุณดู ไม่เพิ่มไม่ลดเดี๋ยวค่อยลดเอา ยังไง2แถวมีวายแถว2 2แถวใจแล้วขอ5แถวแถวแรกการันตีมาแล้วดอกนี้4ตัว 1,027มาต่อไหม170ได้อยู่ โหตัวแพงไม่จ่ายเมื่อกี้นะ5แถว30ยังไง ไม่ไหลต่อวะ มาต่วงเงี้ยมาแล้ว ยังไงไว้แถว3ไว้แถว4ด้วย3 4ขอแค่จ่ายพอแล้วหุ่มเลยสวยๆมีไว้แถว3ตัวเชื่อมดอกนี้มา687ถึงกับเสียงหลงกันเลยนะครับผมนะแล้วไว้แถว2ยังไงมาอีก77โอ้ ไหลกันต่อใส่กันต่อไปครับผมนะ1,136 มา ขออีกสักนิดละกัน กดแม่งไม่เข้า เฮ้ย เริ่มว่าไม่ใช่แล้ว เริ่มไม่ใช่แล้ว มาแล้วดอกนี้9 บาทมาก่อนแล้ววายแถว2ชัวร์จริงยังไง160โอ้มันจะหมานแท้วะ มันก็หมานไป ดอกนี้มาอะไร 1,397 ได้อยู่แล้วก็ พอใจกับกำไรแล้ววะงั้นขออนุญาตไปก่อนเลยแล้วกันนะขออนุญาตบิดมันบ้างแล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจกด Subscribe ให้พี่แมวด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ